สตรีสิริเกศเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดศรีสะเกษก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ในการพัฒนาโรงเรียนและพระราชทานนามสิริเกศอันเป็นสิริมงคลนามและเป็นสีแห่งเมืองศรีสะเกษอย่างยิ่ง โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดศรีสะเกษ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสตรีสิริเกศนับแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นต้นมา สิริเกศโรงเรียนนามพระราชทานจึงเป็นเหมือนศูนย์รวมใจ ในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมองค์กร ของครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีความมุ่งมั่นในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มอบความรักและเมตตาต่อศิษย์ ประดุจดังลูกของตน พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ด้วยศาสตร์พระราชาที่สะท้อนความก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ผู้ปกครองและชุมชนจึงเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นต่อสถาบันที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนสตรีสิริเกศสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ปัจจุบันมีนักเรียนมากกว่า สามพัน คน เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม สองร้อยห้าสิบ คน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญานรานังสิริ ปัญญาเป็นสิริ คือมิ่งขวัญของคนทั้งหลาย คำขวัญของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม เป็นผู้นำด้านกีฬา เห็นคุณค่าความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสตรีสิริเกศสมนามพระราชทาน สืบสานศาสตร์พระราชา ก้าวหน้าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับมาตรฐานสากล เป็นเป้าหมายที่ชาวสตรีสิริเกศ เลือดชมพูขาว จะรวมพลัง ร่วมใจกันสร้างสรรค์ความสำเร็จ ตามทิศทางการจัดการศึกษา ด้วยค่านิยม การทำงานเป็นระบบ ครบถ้วนบริการ บนพื้นฐานองค์ความรู้ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการดอกเตอร์ภูมิพัฒน์มาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสิริเกศ ที่มีโครงสร้างการบริหารงาน แบ่งเป็น ห้า กลุ่มบริหารงานได้แก่ กลุ่มอำนวยการและเลขานุการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงาน กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนสตรีสิริเกศ ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียน มีความก้าวหน้าทางการเรียน ตามหลักสูตรอย่างต่อเนื่องทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยยึดมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการเปิดโครงสร้างหลักสูตรที่หลากหลาย ทั้งห้องเรียนปกติ และห้องเรียนพิเศษ แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ห้องเรียนพิเศษ อี เอส เอ็ม ที ห้องเรียนโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ หรือ English Program ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์สุขภาพเพื่อการแพทย์ ห้องเรียนพิเศษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น ห้องเรียนพิเศษนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program เน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program เน้นภาษาอังกฤษ และห้องเรียนพิเศษกีฬา จากหลักสูตรที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของนักเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่กล่าวมาข้างต้น เป็นไปตามนโยบายของสถานศึกษาที่ว่า ปีทองแห่งการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนรอบด้าน หนึ่งสาระ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งคุณภาพ นำไปสู่หนึ่งคน หนึ่งสมรรถนะ หนึ่งความสำเร็จ สร้างความภาคภูมิใจต่อลูกๆนักเรียนที่จบการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้ นำมาซึ่งความรักและศรัทธาต่อสตรีสิริเกศของศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า